If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ดูท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไมตี้สล็อตนะวันนี้ เราอยู่กับสิบซ่อง iwinr นั่นเองนะท่านผู้ชม อ่ะก็อันดับแรกเลยเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ากลุ่มแกรแจ็คพอตนี้แจ้งเกมอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีนี้เลยช่วงนี้ชี้แนะ โอเคตีสามตีห้านะก็จะเป็นมาจองเวรกับไอ้หมูนะครับผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ก็พูดคุยกันในกลุ่มได้นะผมลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยเลื่อนเราไปดูนะท่านผู้ชม เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับผมป่วยเปื่อยนิดนึงอันนี้ก็นะมาดึกไม่ดึกหรอกดึกเลยแหละ <laughs> มามาจองเวรสองไอ้เพื่อน ก็ต่อจากอันนี้เลยท่านผู้ชมต่อจากเมื่อกี้นะ ล่องเรือมา ทุนสามร้อยบวกมาสิบเจ็ดเคท่านผู้ชมโอ้โหแล้วก็มาต่อกันเลยละกันนะครับผมมาดูว่า มันจะขึ้นได้อีกหรือเปล่าเห็นเขาว่าทุนหนาเล่นง่ายก็จัดไปเลยเพื่อนเท่าไหร่ดีวะ
好歹让我吃一个嘛。
ห้าร้อยเลยร้อยนึง จัดไปร้อยนึงเลยละกัน ก็คลิปนี้ดูความบันเทิงนะครับผมไม่นับหนุนเล่นจามแต่อย่างใดนะทุกคนเออชอบก็กดลงกดไลค์กันด้วยนะ เป็นแรงใจให้กันด้วยนะผมป่วยเหลือเกินช่วงนี้ ย่างไงเพื่อนอยากขึ้นเถอะไม่เออเป็นเกมเดียวที่ไม่ต้องงอ free spin นะครับผมอยากขึ้นจะดีกว่า <laughs> เกลือจริงกูบอกเลย free spin อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเกมนี้ ฮัลโหลสองบ้องเพื่อน เขาเรียกว่าอ่าลูกหยิบลูกยอดทองยินทองยอดไปลูกยังไงภาษาจีนยังไงทัวร์จีนจะลงหรือไม่วันนี้ ตรงจึงตรงจุ้งมาให้หมดไอ้ลูก อืม ไม่เอาเพื่อนไม่ขึ้นอืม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 โอเคโอเค เป็นเกมเดียวที่อ้อนวอนร้องขอชีวงชีวายวายชีวิตเลยทีเดียวเชียวไม่ไม่ให้มัน <laughs> ไม่ให้มันขึ้นฟรีนะครับผม คือโอ้พูดไปสลับแล้วพูดแล้วงงเองงงเองพูดแล้วงงเอง พูดอะไรก็ไม่รู้นะผมเปื่อยเปื่อยเหลือเกิน อ่ะโอเคบอกมาอยู่ตอนนี้ได้ได้เรื่องได้ราวแล้ว มันไหลมันไหล เราค่อยอัดเป็ด เบ็ดสุดเบ็ดแม็กกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมวันนี้ อ่ะมาดูว่าได้เท่าไหร่ครับเราตั้งเป้าไว้สัก เท่าไหร่ดีวะห้า ห้าเค ห้าสิบเค อ่ะห้าสิบเคเลย ถึงไหมวะ เห็นเขาว่าเล่นง่ายนะผมก็เล่นง่ายจริงแหละมันไม่ต้องกังวลไงเออมันหมุนได้เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ มีเยอะมีชัยไปกว่าครึ่งจำไว้น้อง ไปลูกฮัลโหลยังไงครับช่องที่สองติดไปยังไงห้าบ้องมีวงมีวายแต่ติดกระจกตัวเดียวไอ้เพื่อนยังไงมือหยาบคายเหลือเกิน ไปต่อต่อลูก ฟิลไม่ค่อยมาเลยวันนี้ฟิลไม่ค่อยมาเลยเพื่อน อี ทำไมแบบเงียบๆกว่าแปลกๆนะนะ หลายร้อยนี่ก็เจ็บไงนะลูกนะ โอ้โหกูบอกกูไม่คืนมึงจะคืนให้กูอีกไอ้เพื่อน scatter นะผมสามตัวก็ขึ้นไปเลย มาจองเวรเวรจริงๆคนเรา อืม เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาไป มามามาลูกยังไงซื้อเบรกซื้อเบรกไปสองบ้องไอ้เพื่อนยังไงต่อครับผมเงียบเงียบ เนี่ยเห็นไหมดูเกลือปะล่ะ เป็นร้อยครับผม แตกถึงสองร้อยหยาบคายเหลือเกินสิบบาทสี่สิบบาทแตกอะไรของมึงเพื่อนตามจริงโอ้หกร้อยเข้าท่าหน่อยเข้าท่าหน่อยสองพันห้าเออมาบ้างเพื่อนไอ้เพื่อน ยังดีที่มันแจกเล็กน้อยถึงปานกลางนะผมสามพันห้าสามพันหนึ่ง โอ้โห เอาเราสุดท้ายว่ายังไงมีแทบไหมลูกไม่มีด้วยโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเลยไอ้เพื่อน หยาบคาย หยาบคาย เนี่ยเหตุผลที่ไม่อยากขึ้นฟรีเสียเวลาชีวิตเปลืองลงเวลาเหลือเกินท่านผู้ชมดูมัน มังกรเกลือของแท้แน่นอนอืมและภาคหนึ่งนี่คือเกลือหนักยิ่งกว่านะครับผมมันไม่มีวายตรงกลางนะบอกเลย โอ้โห นะเป็นเกมเดียวที่อยากขึ้นฟรีจะดีกว่าอะไรห้าร้อยเลยดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงอยู่อยากกดไปเลยละกันเพื่อน กาซ้อมเข้าไปลูก ทางเข้าไปลูกทางเข้าไปลูกขอแบบหนักๆปรับ bet สูงเท่าไรเกลือทุกทีแปลกๆเลยนะแปลกๆเลยลูก เมื่อกี้มันเกลืออยู่แล้วนะเพื่อนนะก็หวังว่ามันจะมาใกล้ๆเร็วๆนี้หรือไม่อย่างไร <coughs> เสียงแหบเล็กน้อยถึงปานกลางขอไปด้วยนะผมเงียบเรื่อยเหลือเกิน เป็นพันเลยลูกเป็นพันเป็นพันแล้วเป็นพันเลยลูกพันเลยลูกพันอะไรนะเอเคเอ่ยยังไงครับผมยังไงเพื่อน พัวเข้าไปมีวายช่องที่สองโอเคสวยงามพระรามเก้าพระรามแปดอย่างนั้นแหละลูกมือละเออมันต้องพันนี้ดิครับพ่อแม่พันนาของจริง โอ้โหมาวะมาวะเท่าไหร่วะโอ้โห สามหมื่นหกแล้วเพื่อนจากครึ่งทางแล้วนะครับเอ้ยเกินครึ่งทางแล้วเด็เหลือเหลือเท่าไหร่วะ ตั้งไว้ห้าสิบเคใช่ไหมก็อีกหมื่นกว่าหก สิบหกเคสิบเจ็ดเคนะประมาณโดยประมาณ หวังว่ามันจะมาอีกนะครับผมเป็นพันนี้ที่รอคอยและลอยคอ ส่งเฮียไปลูกย่างหงายจองที่ซ่องมี แตกจริงๆจัดเลยเพื่อนใจเย็นใจเย็นขอหนักๆนะเป็นพันนี้คนหนักแข้งร่วงเลยนะเพื่อนกดทีนึง โอ้ my god โอ้ my god โอเคจีดจีดโอ้โหจีนเขียวมาท่านผู้ชม สิบเค พอดีเอออย่างนั้นแหละเพื่อนเอ้ยมาต่อเลยต่อเลยเหมือนไหลเหมือนไหลไงเพื่อนยังไงเพื่อนเลิฟภาษาจีนติด
八万。
ติดเถอะติดเถอะ ติดโอ้โหติดสองสองไพ่แทนนะท่านผู้ชมแล้วก็แล้วก็ยังไงต่อโอ้โหสามบ้องเต็มจอเมื่อกี้สองหมื่นหนึ่งเรียบร้อยท่านผู้ชมเกิน ขอ ห้าสิบเค มันให้เกือบ เจ็ดสิบเค นะครับผมโอ้โหครึ่งแสนแสนสาหัสกันไปเลยท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห my god เนี่ยแหละก็เรียกว่าทุนเยอะเล่นง่ายจริง อ่ะได้ไปทั้งหมดสอง เอ้ยหกหมื่นแพทย์นะครับสองว่ะ หกสิบแปดเค นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าก็พอแค่นี้เลยดีกว่าอย่าลงอย่าโลภมากเดี๋ยวแลบจะเม็ดจานะท่านผู้ชมก็ใครอยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็ลิงก์ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ แล้วก็เหนือสิ่งใดอย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับผมใครไม่ชอบก็กด dislike ไป <laughs> หยอกหยอก
没事要快点打子。
โอเคครับผมก็ไปก่อนละกันคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม โอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับจุ๊บๆ
嘿嘿，极品哦。